กราบสบายดีและสวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกๆท่าน มื้อนี้มาอยู่กับบ่าวหลุยคนเก่าคนเดิมอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยจังใดก็ขอฝากความฮักและความคิดฮอดไปหาพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ที่ทางฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเนาะถ้าหากพี่ๆน้องๆท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องน้อยๆของบ่าวหลุยได้มีกำลังใจในการนำเสนอเรื่องราวดีๆของเมือง LAOS เมืองไทยมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอย่างเป็นปกติแล้วเนาะทุกคนก็คือช่วงนี้บ่าวหลุยกะเวียกหลายเนาะทุกคนยุ่งเวียกหลายอย่างเนาะกะบ่ได้มีเวลามาอัดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมคือระยะที่ผ่านมาทุกคนเป็นจังไดกะอย่าลืมบ่าวหลุยเด้อคอยติดตามบ่าวหลุยให้กำลังใจบ่าวหลุยคือดังที่ผ่านมาหั่นแหละเนาะสำหรับเรื่องราวดีๆในมื้อนี้บ่าวหลุยก็จะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับถนนหนทางของเมืองไทยอีกแล้วเนาะก็คือการตีเส้นจราจรในถนนลาดยางหรือว่าเส้นทางลาดยางนั่นเองทุกคนว่าเพิ่นใช้เครื่องจักรอันใดในการว่าตีเส้นที่เราเห็นแบบว่าเป็นสีเหลืองบ่ว่าจะเป็นใจกลางของเส้นทางลาดยางหรือว่าทางขอบทางเนาะทั้งสองขอบทุกคนว่าเพิ่นใช้เครื่องจักรอันใดและก็สีที่เพิ่นตีเส้นนั้นว่าเพิ่นใช้สีผสมเอาเองบ่หรือว่าใช้สีสำเร็จรูปหรือว่ามีการผสมอะไรทุกคนอันนี้บ่าวลุยก็ยังบ่รู้คือกันเนาะผ่านมาบ่าวลุยก็เคยเห็นแต่ว่าถนนลาดยางอยู่ในประเทศไทยที่ว่ามีเส้นจราจรที่ว่าเป็นสีเหลืองสีสวยงามๆที่ว่าบ่เห็นมีการลอกล่อนหรือว่ามีการคาดเป็นวรรคเป็นตอนบ่าวลุยจะบ่เห็นเลยทุกคนที่บ่าวลุยเห็นก็คือเส้นจราจรที่ว่าเป็นสีเหลืองแล้วก็เป็นเส้นที่ว่าสวยงามละเอียดบ่าวลุยก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นใช้เครื่องจักรเฮ็ดบ่หรือว่าใช้มือเฮานี่เฮ็ดเองเลยเนาะทุกคนอันนี้ก็บ่าวลุยก็ยังบ่ทันรู้แน่นอนเนาะแต่ว่าเราจะได้เห็นได้เบิ่งอยู่ในคลิปวิดีโอนี้เลยเนาะก่อนอื่นบ่าวลุยก็ต้องขอขอบใจแล้วก็ต้องขออนุญาตเด้อเรื่องราวดีๆเนาะจากช่อง YouTube ตีเล็กสายมันทุกคนที่เพิ่นได้ไปถ่ายบรรยากาศสดๆในการตีเส้นจราจรในถนนหรือว่าเส้นทางที่เป็นลาดยางเนาะอยู่ในเมืองไทยที่ว่าเพิ่นหากสร้างสำเร็จใหม่ๆมาให้เราได้เบิ่งได้ชมแบบเต็มๆเลยทุกคนเพิ่นเฮ็ดอะไรเนาะเราจะได้เบิ่งได้ชมให้หายสงสัยและก็หายข้องใจอ่ะเนาะเพื่อเป็นการซักซ้าเสียเวลาเราไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลยเนาะว่าจะเป็นอะไรแด่แล้วเราจังมาลมกันหลังจากที่รับชมวิดีโอนั้นจบไปทุกคนไปเลย ติดตามไปเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ <laughs> อันนี้เป็นการตีเส้นสัญจรเนาะของทางหลวงที่เราเห็นสวยๆงามๆที่ว่าเป็นสีเหลืองนะทุกคนเอาไปเบิ่งนะว่าเพิ่นเฮ็ดวิธีใดและใช้เครื่องจักรแนวใดเนาะคือดังที่เราเห็นต่อหน้านี่แหละเนาะโอ้โหตัวนี้เป็นการผสมสีบ่เนาะทุกคน โอ้ ตัวนี้น่าจะเป็นการผสมสีเนาะทุกคน ที่เราเห็นการตีที่เราเห็นเส้นสีเหลืองๆอยู่ใน ถนนลาดยางที่ว่าสวยๆงามๆแม่นเพิ่นเฮ็ดแบบนี้เนาะทุกคนเนาะมาลุยหากะฮู้ได้ทุกคน โอ้ โอ้เครื่องจักร
อ่าสวัสดีครับอยู่กับผมตีเล็กสายมันครับผม
สบายดีเด้อตีเล็กเนาะ
เราอยู่กับชุดงานตีเส้นจราจร
อืม
ขั้นตอนนี้คืออะไรพี่
ตีเส้นจราจรครับ
ตีเส้นจราจรเมื่อกี้นี่เปิดเขาเรียกอะไรนะ
อ่า
สีเทอร์โมพลาสติก
สีเทอร์โมพลาสติก โอ
โอ้้สุดยอดหลาย ถนนเส้นนี้ยังบ่ทันตีเส้นกำลังเพิ่นจะตีเส้นทุกคนเข้าไปเบิ่งมื้อเนาะเอาเพิ่นเฮ็ดวิธีการใด
ไปแล้วครับ
ไปเบิ่งเนาะ
ดูวิธีการและขั้นตอนครับ
โอ้ ตัวนี้เป็นวิธีการและขั้นตอนของการตีเส้น
ถนนสาย
อืม
อ่าแคนดงครับผม
<laughs>
สี่เลนแคนดงหลังจากที่
เออ
ทีมปูยางสราวุธการโยธา ปูไปเสร็จสับเรียบร้อยครับ
อืม
ต่อไปก็ถึงคิวงานตีเส้นจราจรครับ
อืม โอ้ ว้าวมีการจับระดับอีกบ่เนาะทุกคนเนาะ โอ้ โอ้
มันมีผงอะไรลงเลยพี่
เออ โอ้เป็นเครื่องจักรประเภทนี้นะทุกคนเนาะ
ตัวนี้บอก อ๋อ เวลาเจอไฟรถมันก็จะสะท้อนแสง
เออ โอ้แบบนี้เด้เนาะ เป็นเฮ็ดแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ
ต้องใช้แก๊สเผาด้วยใช่ไหมครับเนี่ย โอ้นี่ครับ
โอ้
ไฟลุกเลยครับ
โอ้ น่าจะติดทนนานขนาดทุกคน น่าจะติดทนนานอยู่กับถนนเลยเนาะ เจอแดดเจอฝนนี่บ่มีการลอกแน่นอนเบิ่งนี่
ต้มให้มันละลาย
เออ
แล้วแล้วนานไหมพี่มันมันจะแห้งเนี่ย
อืม
สามนาทีแห้งเลย
สามนาทีแห้งเนาะโอ้ อ๋อเนาะทุกคน โอ้เครื่องจักรประเภทนี้เนาะ บ่ใหญ่ปานใดเนาะเครื่องจักรนี่ เพิ่นจะซุกไปเลยทุกคน โอ้ โอ้โห เด้เนาะ โอ้มันจะมีการจับระดับอีกได้เนาะ นี่จะเป็นการตีเส้นจราจรกลางถนนเลยเนาะ มันจะมีการแกะสลักไปหน้าก่อนทุกคน เพิ่นก็จะมีการตีเส้นไปตามที่แนวที่เพิ่น วางไว้ให้เลยเนาะ โอ้ถือว่าละเอียด
นี่ก็จะเป็น เส้นทึบ
เออ
นะครับ
โอ
สีเหลือง้ส้มๆ
อืม โอ้ทางเบื้องหน้าจะเป็นเหล็ก น่าจะเป็นเหล็กที่แบบว่าจับระดับไปบ่เนาะ ถ้าหากพี่น้องถ้า มีถ้าว่าเห็นการตีเส้นจราจรที่ว่าแตกต่างนี่ก็คอมเมนต์บอกบ่ลุยได้เด้อเนาะหรือว่าการตีเส้น ในถนนในประเทศไทยเพิ่นใช้แบบวิธีเดียวในบ่ทุกคนหรือว่ายังมีวิธีอื่นอีกเนาะถ้าผู้ใดมีท่านใดมี ได้เห็นวิธีการตีเส้นแบบอื่นก็สามารถคอมเมนต์บอกบ่ลุยเพิ่มเติมได้เนาะ โอ้โห อืม โอ้ละเอียดขนาดทุกคน โอ้สีนี่น่าจะได้เป็นสีเฉพาะของการตีเส้น จราจรของถนนนี้บ่เนาะ สีประเภทนี้เนาะ น่าจะเป็นสีเฉพาะเลยทุกคน ที่แบบว่าติด ถนน โดยบ่มีการแบบว่าลอกบ่ว่าจะเป็นแดดเป็นฝนนี่ก็อยู่แบบทนทานเลยเนาะตามที่บ่ลุยคิดทุกคน โอ้โหเพิ่นเฮ็ดแบบนี้เนาะ โอ้ โอ้ละเอียดขนาดทุกคนเลย อืม โอ้สุดยอดหลาย อืม <laughs> อืม
งานตีเส้นจราจรนะครับ
อืม โอ้เห็นบ่ทุกคนเนาะ
เส้นแรก นี่เป็นเส้นแรกครับ
เออ ตัวนี้เป็นเส้นแรก ตีผ้าใจกลางของอ่าเส้นทางนี้เลยเนาะ อืม โอ้เพิ่นจะมีการควัดให้มันเป็นห้องในนึงทุกคน เวลาสีเข้ามันตกอยู่ในขุมในร่องเลยเนาะ เห็นบ่ทุกคนพอดีเป๊ะ ร่องสีกับร่องที่เพิ่นควัดไว้พอดีเป๊ะเลยเนาะ โอ้สุดยอดรายละเอียดขนาดเลย <laughs> โอ้ละเอียดละเอียด
จะหมดแล้วป่ะครับเนี่ย
อืม
โอ้สีจะหมดแล้ว
โอ้สุดยอดหลาย อืม
สีลงก่อนกากเพชรลงทีหลัง
อืม
ครับลงตามหลังเลย
บูว่าสีนี่เพิ่นมาผสมเองหมดเลยว่า ว่าเป็นสีที่ว่าสำเร็จรูปเฉพาะของอ่า ไซส์เอ่อตีเส้นถนนเลยเนาะ อืม อืม
ต้มกันเดือดๆเลยครับ
อืม โอ้เพิ่นต้มคล้ายๆคือกับยางมะตอยเลยเนาะ เราสังเกตมันจะมีอายมีควันออกเลยทุกคนแปลมันฮ้อนเลยนะนะ <laughs> โอ้
นี่ครับถอยมาเติมแล้วครับ
อืมโอ้ได้เติม
เติมสี
ได้เติมสีเอาเนาะ อืม อืม โอ้คักหลายตัดพุดบัดเดียวเลยเนาะทุกคน เอาเบิ่งการเติมสีเพิ่นจะเติมแบบใดทุกคน โอ้แบบฮ้อนๆสุดๆเลยได้นี่เนาะ อืม โอ้ออกมาแล้วทุกคนเลย <laughs> โอ้อย่างฮ้อนๆยังอายออกทวนๆเลยเนาะ
ในถังใหญ่นี่ก็ต้มไว้ตลอดป่ะพี่
อืม อืม
โอ้ดูแก๊สครับ ต้มเดือดๆเลย
อืม โอ้ต้มไปฮ้อนๆเดือดๆให้ได้นี่ อืม โอ้มันจะเทลงในถังนี่เนาะถังมันใหญ่อีก อืม อืม โอ้ อืม
หน่วยงานตีเส้นจราจ้รครับ
โอ เป็นเฉพาะของหน่วยงานเลยเนาะ หน่วยงานตีเส้นจราจรทุกคน อืม จะมีรถเฉพาะโอ้สี่บ่เนาะอันเป็นเป่าเป็นเป่าอย่างนั้นเนาะ เห็นบ่ทุกคน
นี่ครับสี
อืม
น่าจะเป็นสี
โอ้มันผสมเอ่ออยู่ในรถนี่เลยทุกคน เห็นบ่ โอ้เนาะ
แกะใส่ต้มไว้เรื่อยๆครับ
อืม โอ้ มันจะต้มไว้ในรถง่ายแล้วก็มาเทใส่เครื่องจักรตัวนี้ทุกคน อืม
เติมไปเรื่อยครับ
เออ เริ่มปล่อยแล้วทุกคนเลย เอาต่อไปเนาะ <laughs> อืม โอ้มันจะมีการ ตัวล็อก อืม ว้าสุดยอดหลาย เห็นบ่ โอ้ โอ้ละเอียดขนาดเนาะสีนี้จะบ่มีการเจือทางนอกเลยทุกคน ผู้ดีร่องที่เพิ่นน่ะกำหนดไว้อันเป๊ะเลยเนาะ <laughs> โอ้สุดยอด อืม อืม โอ้คักอีหลีท่านนั้น <laughs> พอดีแล้วหันเป๊ะเลยเนาะ อ่าเส้นทางเส้นนี้น่าเพิ่นจะหาการสร้างสำเร็จนี่ทุกคน
ไปเรื่อยๆแล้วครับ ใครส่งงานหรือใครต้องลง YouTube ลง YouTube ครับ
อืม
เดี๋ยวเรารอชมในช่วงต่อไปนะครับ
เออ
นี่เป็นเส้นแรก งานตีเส้นจราจร
อืมเป็นจะเป็นเส้นผ่ากลางทุกคน
ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
<laughs> เอาเป็นอย่างไรเนาะพี่น้องหลังจากที่ได้เบิ่งในชมการตีเส้นจราจรในถนนลาดยาง อยู่ในเมืองไทยก็คือดังที่เราเห็นอยู่ในคลิปดังกล่าวเลยเนาะที่เพิ่นได้ไปถ่ายบรรยากาศสดๆในการตีเส้นจราจร อยู่ใจกลางของถนนนั่นเลยทุกคนก็คือถนนดังกล่าวน่าจะสร้างสำเร็จใหม่ๆเนาะที่บ่ทันมีป้ายอีหยังเกี่ยวกับการจราจรแล้วก็เพิ่นก็หาก็เริ่ม ลงเส้นหรือว่าตีเส้นจราจรดังที่เราเห็นอยู่ในวิดีโอเนาะก็คือมีเครื่องจักรเฉพาะเนาะทุกคนบ่ลุยคิดว่าเพิ่นจะใช้ มือเฮานี่บ่ที่ว่าผสมแล้วก็ทาไปความจริงบ่แม่นทุกคนมันจะมีเครื่องจักร เฉพาะมันจะขุดเป็นห้องหรือว่าเป็นร่องให้พอดีพอเหมาะกับความกว้างของเส้นนั้นเนาะเวลาเพิ่นพ่นสีลงจากเครื่องจักรมันจะพอดีร่องกันเป๊ะเนาะทุกคนบ่าวลุยคิดว่าสีดังกล่าวน่าจะเป็นสีที่ว่าได้มาตรฐานแล้วก็ใช้เฉพาะตีเส้นใน เส้นทางเลยเนาะทุกคนแล้วก็น่าจะเป็นสีที่ว่าทนทานต่อแดดต่อฝนอย่างแน่นอนเนาะเวลามีแดดมีฝนถึกอะหรือว่ารถแล่นเหยียบหรือว่าตัดผ่านด้วยแรงกระแทกหรือว่าด้วยลมที่ว่าพัดพาเอาขี้ฝุ่นเอาอย่างมันก็น่าจะบ่มีการลอกล่อนอย่างแน่นอนเนาะดังที่เราเห็นนะถนน อยู่ในชนบทของประเทศไทยที่บ่เห็นจักเทื่อที่ว่า เส้นจราจรจะมีการคาดหรือว่าลอกล่อน <laughs> มาลุยกันยังบ่เคยเห็นทุกคนถ้าหากพี่น้องหากพบเจอการตีเส้นจราจรว่าแตกต่างจากบาลุยที่นำเสนอที่ไปก็สามารถคอมเมนต์บอกบาลุยเพิ่มเติมได้เด้อเนาะว่าเพิ่นใช้เครื่องจักรประเภทใดหรือว่าใช้อันใดที่ว่าแตกต่างจากคลิปวิดีโอดังกล่าวเนาะสามารถบอกบาลุยเพิ่มเติมได้เนาะบาลุยก็จะได้ไปหาข้อมูลแล้วก็เบิ่งเพื่อเป็นความรู้อีกเนาะทุกคนทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆเนาะที่บาลุยได้นำเอามาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องอยู่ในคลิปวิดีโอนี้เด้อเนาะถ้าหากพี่น้องท่านใดชื่นชอบเนาะก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ บ่าวลุยได้เนาะได้มีกำลังใจในการนำเสนอเรื่องราวของเมืองไทยให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอย่างเป็นปกติอะไรเนาะทุกคนสำหรับวันนี้บ่าวลุยกันสิขอลาไปจากเพียงเท่านี้เด้อเนาะสุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย